อาหารเม็ดทุกวันก็เบื่อ ใบหม่อนแสนอร่อยจ้า ดอกชบาก็ทานได้นะ อันนี้เอากระถินมาให้หน่อยนึง เอามาย่ามาให้ ให้เขาหัดสวบเองไง เนาะ อู้ย นึกว่าเขาจะกิน ยังจะยุ่งเขาไปถึงไหนเนาะ จะมาไหว้อะไรตอนนี้ฮะเธอ เธอ ที่ตั้งเยอะ เธออยู่บนนี้ เอาไป ยัง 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 จับออกมานอกแล้วเนี่ย เองเนี่ย ไปเลย ท่องยุทธภพเองเลย เจ้าบุญเพิ่มจอมซน วันนี้ไม่ได้แช่น้ำ เพราะบรรยากาศไม่ค่อยดีจ้า เอาไหว้ ไหว้อากาศไป ซนนี่นักเนาะ ซนนี่นัก ไหนดูดิ เห็นจมูกไหม มาดู ส่องอย่างนี้เห็นไหม เงยหน้ามาหน่อยดิ เออ ไม่เป็นไร หนูชื่อบุญเพิ่มครับผม หนูซนที่สุดเลยครับผม ใช่ไหม เออ ไป เนี่ย เจ๊หวานเขาตั้งท่ากินใบหม่อนแสนอร่อย ไม่ละ ไม่ละ ที่มันแคบหน่อยนึง แคบหน่อยนึง เธอ เธอมาทางนี้ เธอ เธอไม่ต้องมาทางนี้ เธอ เธอมาทางนี้ เธอ ซนสุดๆ ครับ ทำไมเหรอครับ ตั้งชื่อเป็นผู้ชายไว้ก่อน บุญเพิ่ม อันนี้เจ๊หวาน เจ๊หวานมันก็จะออกแนวผู้หญิงผู้หญิง เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ เนาะ เชียงใหม่วันนี้บรรยากาศ เดี๋ยวป้าน้อยจะพาไปดูนะ โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย อุ้ย มืดตึ๊ด มืดตื้อเลย ฝนมา ฟ้ามีแต่มืดตึ๊บ มองอะไรไม่เห็น มาดูเด็กดีกว่า มาดูเจ๊หวาน ทานใบหม่อนอร่อยๆ นะจ๊ะ นี่อีกตัวหนึ่งก็ขยึกขยืออะไรของเขาไม่รู้นะ น่ะ จะไปไหนดีครับผม ผมจะไปไหนก่อน เดี๋ยวยายจะหากระบะใหญ่ๆ มาให้อยู่นะ มาโชว์การกินของเจ๊หวานว่า กินใบหม่อนเก่งขนาดไหน ของยายแขกบ้านอ้อยไม่ยอมทานเลยนะใบหม่อนเนี่ย แต่เจ๊หวานเนี่ยเขาชอบตั้งแต่เด็กเลย ยาย ขอผมอยู่ด้วย ขอผมอยู่ด้วย ผมไม่ดื้อ ผมไม่ซนนะครับ ผมไม่ดื้อ ผมไม่ซนนะครับ แต่ผมชอบเบียดเพื่อนนะครับ หวานไม่สนนะยาย หวานจะกินลูกเดียว ใส่เกียร์ถอยก็ได้ด้วยนะเนี่ย ดูดิ เกียร์ถอยเขานะ ถอยไปเลย เดินหน้าได้ก็ถอยได้เนาะ เอาไปใส่ตู้กระจก ดันจะไปกินยาง ไว้ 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 ฝนสาดเข้ามาในห้อง เอาให้ปิดก่อน ปิดก่อน ปิดก่อนครับ ปิดก่อนครับ โอ้ย ฝนสาดครับเนี่ย พอปิดหน้าต่างมันจะสีเข้มแบบนี้เลย มีแต่แสงไฟนะจ๊ะ ถ้าเปิดมันจะสว่าง ฝนก็เนาะ เห็นไหม เขาจะทานเก่งๆ เต่า ซึ่งเลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงง่ายมากๆ เลย อนาคตไปไกลอยู่จ้ะ อนาคตการเลี้ยงเต่าไปไกลอยู่ เมื่อก่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ว่า เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ว่า โง่เป็นวัวเป็นควายน่ะ ผู้ใหญ่ว่า ตอนนี้มาเลี้ยงเต่า อย่าว่ากันนะว่าโง่เง่าเต่าตุ่นน่ะ อย่าว่าเชียวนะ มันไม่ใช่ถูกๆ นะ โง่เง่าเต่าตุ่นเนี่ย อย่าว่านะค่ะ เขาเป็นเต่าที่น่ารักนะ น่ารัก น่ารัก กว่าจะได้แต่ละตัวเนี่ย โอ้โห ทำงานเก็บเงินเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง FC เอ้ย ผู้ใดว่างๆ ก็เลี้ยงได้เด้อค่ะ เลี้ยงบ่ยากดอก ขอให้ใจรัก อีกหน่อยเราก็ไว้ให้ลูกให้หลานเราต่อ ไม่ต้องซื้อพันธุ์มาบ่อยๆ เนาะลูกเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะ มาผ่อให้หายคิดถึงนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ